โอ้5และ6เว้ย 7 9 10โอ้โห ไหนไหนมาโชว์หน่อยมาโชว์รองเท้าหน่อยดิ ชอบใส่รองเท้าจังเลย น่ะ โชว์เป๋าเราหน่อยโชว์เป๋าหน่อย โชว์กระเป๋าหน่อย ดูท่าถือกระเป๋า เฮ้ย เฮ้ยบินบินหรือเปล่า บินหรือเปล่า นู่นนู่นนู่น นู่นนู่นนี่นู่น
บายบายหน่อย
เมียแม่บ๊ายบายหน่อย
บายบาย จุ๊บจุ๊บ
Morning และสวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากการอัปเดตหุ้นที่ให้ไว้เมื่อวานนะฮะ BCP นะร่วงลงต่อนะครับ24 CS ลงต่อ คอมเซเว่นเป็นการเด้งเพื่อลงนะครับ เช่นกันกับกันกุลก็เป็นการซึมเพื่อลงครับ ขมาดเด้งตรงนี้ทำกำไรระยะสั้นได้นะครับ 3-5 วัน ก่อนที่จะร่วงลงต่อนะครับ IVL มีการดึงครับ แต่เป็นการดึงแบบ จังหวะสุดท้าย อาจจะเล่นได้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรอดูนะ IVL ถ้าเล่นเหนือ 22.4 ตามได้นะ แต่ถ้าเกิดต่ำกว่านี้ก็ bye bye ตัวใครตัวมันนะครับ IRPC เตือนก่อนตายใช่ไหมเรียบร้อยนะครับร่วงลงต่อครับอิชิมีขาเด้งนะครับ ตรงนี้แต่ตำแหน่งของการเด้งเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ยืนไม่ค่อยได้ มองว่าเป็นการเด้งเพื่อลงนะครับ GPSC ลงต่อครับ AAI อ่ะนี่ลุ้นได้นะสำหรับ AAI แต่ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งครับ EON ทำฐานยังเด้งไม่ได้นะ BCH Y ไม่สวยนะไม่สวยเลยนะครับอันนี้ออกข้างควรจะเป็นแท่งเขียวนะ ยืนไม่ได้ครับ CCT ยังลุ้นต่อเดี๋ยววันนี้อธิบายต่อนะครับ CPT สวยเลย นะครับ ตรงนี้ V shape มีแนวโน้มไปบาทหนึ่งนะฮะ GFC สวยงามดึงกลับมาแล้วนะครับ KCE ร่วงครับ KTC โอ้ คล้ายๆใบพัดแต่ว่าไม่ใช่นะครับ ก็ตามกรอบของเขาแนวต้านประมาณ 47-48 นะครับ Leo โอเค อยู่โซนเดิมนะครับ Net ร่วงนะฮะเซเป้ ดึง ตอนนี้ผมลุ้น 120 อ่ะนะครับส่วนมากุโลที่มาเมื่อวานใช่ไหม IPO เปิดอย่างสิง ปิดอย่างอะไรก็ไม่รู้นะฮะ 19.4 ช่วงท้ายเนี่ย เหมือนกับจะหลอกกัน เพราะว่าผมมาเปิดดูตอนที่ stream live ใน VIP นะครับ เปิดมาก็คือเจอ 23.7 แล้วก็ร่วงลงทันทีไม่กี่วินาทีก็ลงแบบดึงแบบหนักมากนะครับ ไปปิดที่ 19.4 โอเคอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มดัชนีกันต่อนะครับ ดัชนีก็มองลงเหมือนเดิมนะ ทุกวันก็ยังมองลงนะฮะ ตรงเนี้ยมีการเด้งได้เล็กน้อยครับศพกระตกนะฮะก็เด้งเพื่อลงต่อ มุมมองคือหลุด 1330 ก็ยังมองเหมือนเดิมนะ ก็ใครที่ short มานะครับ ให้ไปปิด position เมื่อหลุด 1330 โอเคนะครับ พอหลุดปุ๊บมันจะมีการดีดกลับทันที ใน S50 ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้หลุด 815 หลุด 815 นี่คือทำกำไรได้เลยนะครับ หรือไม่ก็เปิด long ขึ้นมาก็ได้นะ พอหลุด 815 นะครับปั๊บเปิด long ตามขึ้นมา แต่ถ้าเกิดไม่อะไรมากก็ลงไปก็เช็คบิลจบเรียบร้อยทำกำไรกันไปนะครับ หุ้นมันเป็นขาลงก็ต้องเทรดพวก DW พวก TFEX แต่ถ้าเกิดใครไม่มีความรู้ตรงนี้ขอร้องอย่าไปเล่น นะครับ คุณคุมความเสี่ยงไม่ได้หรอก คุณจะเอานิสัยในการเทรดหุ้นมาเทรด DW ตายอย่างเดียว โอเคนะ แทงถูกขาก็ยังตายอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวผมไปอัปเดตหุ้นของวันนี้กันต่อเลยนะครับ วันที่6เดือน6โอ้ ของเซลล์เต็มตลาดนะฮะอ่ะเริ่มต้นจากบ้านปูทรงนี้อย่าไปเล่น นะเอามาเตือนกันนะทรงนี้อย่าเล่นนะฮะเบทาโกทรงนี้อย่าเล่นนะครับ อันนี้ทิ้งทวน ขึ้นย่อยเสียทรงไม่สวยนะครับ BBL ทรงนี้อย่าเล่นนะครับ มีโอกาสหลุดนะ 134 ถ้าอยากจะเล่นนู้นไปรอประมาณ 120 นะครับ JCK สวยทรงสวยแต่ต้องขอเตือนนิดนึงนะครับ วันนี้ JCK ต้องดึงเขียวเท่านั้น ถ้า JCK ยังเล่นเป็นแท่งแดงอยู่ ใครที่ห่อมาต้องขายทิ้งนะครับ ตัว Bid Offer นี่จะเริ่มเห็นชัดเจนเลยนะฮะว่า bid หนามาก 5 ล้านหุ้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ 5 ล้านหุ้น 4 ล้านหุ้น bid หนามาก ตรงเนี้ยกำลังบอกเป็นในๆว่ามันมีโอกาสที่จะลงต่อนะ แล้วก็สวัสดเนี่ยเรียบร้อยดึงลงขึ้นย่อยเสียทรงแบบนี้ไม่สวย ไม่ใช่ทรงที่น่าเล่นนะครับ ลานานี่ออกข้างนานเกินไปนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 อาทิตย์แล้ว ยังไม่ไปไหน คือมีอยู่ 2 ทางครับ คือแม่งออกข้างไปเรื่อยๆ กับออกข้างไปเรื่อยๆ แล้วก็ลงต่อ คือ ตรงนี้ก็คือมองเป็นลักษณะของการซึมแล้ว เพราะฉะนั้น ใครที่มีลานานะ เตือนไว้นิดนึง อย่าหลุด 14.9 ถ้าหลุด 14.9 นะ ขายทิ้งทันทีนะครับ แล้วก็โมชิทรงอย่างนี้อย่าไปรับนะครับ เห็นแบบโอ้ยราคาถูกจังเลย 44 บาท 59 ไม่เล่น นี่ไง เขามาเล่นกันตอนต่ำๆไม่ใช่ไอเนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้นเทรน นะต้นเทรนขาลงเพราะมันหลุดแนวรับสำคัญมีโอกาสลงต่อยาวนะครับซาบีน่าอย่างนี้อย่าไปยุ่งนะทรงแบบนี้มีโอกาสลงต่อนะครับซาบีน่าเนี่ยเดี๋ยวไปลุ้นอีกทีประมาณ23 บาท แล้วก็เมกานี่ทรงอย่างนี้อย่าไปเล่นนะครับ เนี่ย มันยังไม่หลุด low ก็จริงนะแต่หลายๆตัวที่เราเตือนมาเราก็เตือนก่อนหลุด low ใช่ไหมเตือนก่อนตาย <laughs> ตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอดใช่ไหม มีโอกาสหลุดสูงมากนะทรงเป็นลักษณะของการซึมลงครับ CK เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับอย่าไปเล่นอย่าไปช้อนนะ พูดกันตามตรงนะฮะตัวไหนสวยบอกสวยตัวไหนไม่สวยก็ต้องระวังนิดนึงจะเล่นได้มีกรณีเดียว CK นะต้องมีแท่งเขียวสวนแท่งเขียวต้องยาวประมาณ5ช่องสำหรับ CK นะ ไม่นับไส้นะเอาเฉพาะ body อย่างนี้นะครับยาวประมาณ5ช่องใช้ได้แต่ถ้ายืนอย่างนั้นไม่ได้แล้วเป็นแท่งเขียวน้อยๆนี่น้อยๆอย่างนี้นี่น้อยๆอย่างนี้นะอย่าเล่นนะฮะ ต่อมาเป็นชุดหุ้นสวยทั้งหมดเลย มีใครบ้างมาไล่ดูกันนะครับตัวแรกคือ EPCO วันนี้นะเนื่องจากมันมาไกลแล้วนะครับกรณีเดียวที่จะเล่นได้คือมันจะต้องเปิดโดดครับ ใช่ฮะมันมาไกลมากขนาดนี้มันยังเปิดโดดได้ละได้ครับ ธรรมดามากเลยครับเพราะว่ามันปิดเต็มแท่ง สวยงามครับบวกไป 11% เมื่อวาน EPCO วันนี้ต้องเปิดโดดเท่านั้นถึงจะเล่นต่อแล้วให้วาง stop loss ที่ gap สมมุตินะฮะ โอเคไหมสมมติเปิดโดดไปที่ 7.3 สมมตินะฮะ 7.3 ให้วาง stop loss ไว้ที่ 7.15 ไปเลยถ้าหลุด cut ทิ้งทันทีเป็น day trade นะครับ แต่ถ้าเกิดเปิดต่ำกว่าเช่นไปเปิด 7.1 หรืออะไรอย่างเงี้ยยังไม่ใช่จุดเล่น โอเคไหม แผนชัดโคตรๆนะครับ ถัดมาคือ CGH ตัวนี้ดึงเขียวต่อไปต่อแน่ๆนะครับน่าจะเบรก84 ตังก็มีโอกาสไปถึงโซนประมาณ97 ตังนะครับ stop loss จะอยู่ที่78 สตางค์ถัดด้วย SAV เนี่ยอยู่ในโซนสะสมดึงเขียวได้ค่อนข้างดีนะครับโซนนี้ถ้าเล่นก็แนวต้านเล่นสั้นๆเนาะ 23.1 stop loss อยู่ที่ 20.7 PTG โอ้เห็นหลายๆคนหลายๆโบก็มาเชียร์นะ ก็น่าสนใจจริงๆนะครับสำหรับ PTG เนี่ยเขามาค่อนข้างแรง มีการจ่อเบรกตั้งแต่วันที่4 เดือน 6 แล้วก็ยืนได้เลยนะครับ ตรงนี้ลุ้นอย่างนี้นะ ให้มันมีการพักตัวตั้งแต่9 บาทขึ้นไปใช้ได้หมดเลยนะครับ หลังจากการพักตัวเนี่ยเดี๋ยวเรารอดูนะครับการพักตัวถ้าไม่เกิน5 วันหรือ3 วันยิ่งดี อันนี้ฝากเฝ้าหน่อยนะพักตัว3 วันมีโอกาสกระชากขึ้นต่อไปได้เลยนะครับแนวต้านผมคิดว่าน่าจะประมาณ10 บาทถ้าเล่นเนาะตัวนี้เนื่องจากเรารอการพักตัว ถ้าจะ stop loss นะครับ ต้อง stop loss ที่ฐานของการพักตัวตรงไหนไม่รู้อะ ตรงไหนไม่รู้นะเพราะว่าหน้างานจริงมันยังไม่เกิดขึ้นนะครับ ถัดมาคืออิทธิ อิทธิตรงนี้ดึงเขียวได้ค่อนข้างดีครับ วาง stop loss ที่ 2.42 แนวต้านเอาแค่นี้พอครับ 2.78 แล้วก็ล็อกเทคล็อกเทคเป็น V shape สวยงามนะฮะ การกลับตัวตรงนี้เกิดได้ครับ แนวต้าน 81 ตังค์แล้วก็ stop loss อยู่ที่ 69 ตังค์ถัดมาคือ TU นะครับ ดึงเขียวค่อนข้างดีครับ ตรงนี้เกิด V shape ด้วย ก็ลุ้นตรงนี้เบรกนะลุ้นเบรกนะฮะ 16 บาทนะครับ วาง stop loss ที่ 14.6 นะฮะ แล้วก็ CCET ตรงนี้ดึงเขียวได้ ก็ฝากตามหน่อยแล้วกันนะครับ อาจจะนานไปนิดนึง แต่ก็ยังพอลุ้นได้นะ CCET stop loss อยู่ที่ 3.44 แนวต้านคิดว่าทะลุ 3.80 ทะลุวันไหนก็ขายวันนั้นนะครับ ต่อด้วยมารีดึงเขียวเหมือนกันนะครับ stop loss อยู่ที่ 13.1 ตรงนี้ก็คิดว่าแนวต้านแค่นี้ก็พอครับ 14.4 แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ CPALL กับตัวขึ้นย่อยหวัง test 61 เลยนะครับ stop loss อยู่ที่ 57.25 โอเคนะครับ หน้าเทรดครบถ้วนสมบูรณ์แผนค่อนข้างเรียบร้อยนะมีให้หมดทุกอย่างแหละ เหลือแค่ว่าจะทำตามแผนหรือเปล่านะครับ ใครที่ได้หุ้นไปแล้วยังไงก็อย่าลืมทำการบ้านต่อนะครับ ก่อนที่จะไปลงสนามจริง ใครที่ถามคำถามนี้ไว้เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันในช่วงท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับเหลือเวลาอีก10 วันสำหรับโปรโมชั่นคอร์ส VIP รุ่นที่ 5 คอร์สที่จะเปลี่ยนให้มือใหม่กลายเป็นมือโปร คุณจะได้ดูหน้าเทรดไปพร้อมๆกับพวกเรานะครับ ผมจะพาดูหน้าเทรดตอนใกล้ปิดตลาดนะเวลา 16 นาฬิกาจนไปถึง 17 นาฬิกานะครับ เพื่อจะดูว่าหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจสามารถที่จะห่อลักษณะหุ้นที่น่าห่อเป็นอย่างไรนะครับ การบ้านทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้ตรงนี้นะครับ สามารถปรึกษาได้ที่ Line @moneyhero ตรงนี้ได้เลย เรามีราคาโปรโมชั่นถึงวันที่ 15 มิถุนาเท่านี้นะฮะ ถ้าเกิดเลย 15 มิถุนาจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวไล่ตอบคำถามดูนะครับ ขอบคุณครับ ALI เฝ้าตามที่อาจารย์พืชบอกสัปดาห์ที่แง้วสะสม โอเคประมาณนี้นะฮะ FC น้องเวลาเรียกป๋าชัดมากค่ะ อร่อยมากค่ะมามี พี่เวคุยเก่งและนับเก่งขึ้นทุกวันเลยค่ะ ครับผมเขาจะนับเลข 1 2 3 5 7 5 แล้วไป 7 นะ ลืม 6 นะฮะ โอเค แนะนำได้ดีครับมองแนวทางได้เหมาะสม โอเคครับผม work ครับ ขาลงแต่ทรงแบบนี้ชอบมากเลย ทุน 8.8 ขอเช็คด้วยนะครับว่าชอบมากเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ชอบมาก อ๋อ อันนี้กลับตัวขึ้นย่อยครับ เนี่ยทรงนี้กลับตัวขึ้นย่อยแล้วนะแล้วก็ลากขึ้นต่อ แบบนี้เล่นได้นะ วาง stop loss ตรงนี้เลยครับ 8.85 ครับ ค่อนข้างเสี่ยงต่ำนะ โอเคก็บอกว่าขอบคุณสำหรับคำตอบที่ถามครับ คือคุณพี่ที่ถามมาคนสุดท้ายนะฮะยังไงจะปรับปรุงการพิมพ์ให้ถูกต้องครับ รบกวนถามแนวโน้ม STGT จบรอบยัง STGT จบรอบ นะคือตัวเนี้ยถ้าหลุด 10.6 นี่คือจบรอบเลยนะครับ แล้วมันมาจ่ออย่างเงี้ยผมคิดว่าโอกาสหลุดจะสูงมากๆ ยังไงก็แล้วแต่วาง stop loss ที่ 10.60 นะครับ ขอสอบถาม CKP มีแนวโน้มทิศทางยังไงบ้างมาครับ CKP sideway อันนี้ sideway กรอบใหญ่พอสมควรนะครับ ข้างล่างคือ 3.7 นะฮะ ข้างบนคือ 4.2 โห แต่ถ้าเกิดนับขึ้นย่อยตรงนี้นะ มองลงมากกว่า แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถือว่าเสียทรงในกรอบนี้ เพราะฉะนั้นไปรอแนวรับโซนนี้ได้นะครับ ประมาณ 3.7 นะฮะ สอบถามเรื่องกราฟใบพัดครับจิตวิทยาคืออะไร volume เยอะมีผลไหม ตามที่พูดกราฟลีโอโอเค คือบางคนจะเข้าใจอย่างนี้ ตัวใบพัดเนี่ย นะเป็นนิยามที่ผมสร้างขึ้นมา ใบพัดไม่ใช่ price action แต่เป็น price pattern แปลกไหมนะเพราะอะไร เพราะตัวใบพัดเนี่ย มันจะไม่ได้อ่านแค่เนี้ยแล้วเป็นใบพัดเลย คือมันต้องอ่าน price pattern ก่อนหน้านี้มาด้วยว่ารูปแบบเป็นยังไง ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดอ่ะผมสรุปให้ใน YouTube สมาชิกนะครับ ใครที่เป็นสมาชิกสามารถเปิดเข้าไปดูได้เลยครับ ก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าถามถึงจิตวิทยาตรงนี้มันเป็นแรงสู้กันครับ ระหว่างแรงซื้อกับแรงขาย ก็ต้อง คิดดูแล้วกันนะครับ มันทิ้งไส้ได้ทั้งข้างบนและข้างล่าง นึกออกไหมมันเป็นแท่งที่แปลกประหลาดมากนะ มันสามารถทิ้งไส้ได้บน ขึ้นบนก็โดนเคลียร์ ลงล่างก็โดนเช็คบิลเหมือนกัน นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่แท่งอย่างเงี้ยครับ มันต้องอาศัย price pattern ก่อนหน้านี้ด้วย ถึงจะระบุได้ว่ามันคือใบพัด ไม่ใช่แบบเกิดตำแหน่งไหนก็ได้นะ ไม่ใช่ นะครับอันนี้เกิดจากการ สังเกตของผมเองเนาะ TACC งบดีแต่ราคาไม่ไปต่อขอราคาที่น่าเข้ารับหน่อยครับ จริงๆอ่ะผมมองว่ามันเป็นโอกาสมากกว่านะ คือคิดดูแล้วกันอ่ะ เอาดูนะ TACC ผมเปิดตรงนี้ให้ดูเนาะ TACC เนี่ยมีปันผลอยู่ที่ 7.4% เขาจ่ายปันผลปีละ 2 ครั้ง ปีละ 2 ครั้งนะ แล้วก็มี PE แค่ 13 เท่าแค่นั้นเองนะครับ แต่ราคาร่วงลงเนี่ย ผมคิดว่ามันคือโอกาสมากกว่า แต่ว่าจุดโซนรับเนี่ย มันยังไม่เกิด นึกภาพออกไหมครับ เวลาที่เราจะซื้อหุ้นเนี่ย เราจะต้องซื้อเมื่อมันเกิด price action หรือ price pattern ที่มันเป็น bullish นะครับ เช่นร่วงลงมาแล้วมีการกลับตัวเราก็จะซื้อเมื่อมีการกลับตัว หรืออยู่ดีๆ เกิดการกลับตัวในโซนนี้เลย หรือมี price action เขียวดึง bullish engulfing หรืออะไรก็ตาม มันต้องเกิด price pattern price action ตรงนี้ขึ้นมาก่อน ไม่ใช่ดุมๆ ใส่แม่ง <laughs> นึกออกไหมหรือแบบว่าอ้าวบอกหน่อยครับว่าผมสามารถจะซื้อโซนไหนได้อ่ะ 4.4 ดีไหมครับหรือ 4.6 ไม่รู้เลยครับ นึกออกไหมไม่รู้เลยเราอ่านคลื่นเนี่ยเราไม่ได้อ่านจากการมโน ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะ เราอ่านคลื่นเนี่ยเราอ่านจากคลื่นที่เขาแสดงออกมาอย่างเงี้ย ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่มีจุดในการเข้าซื้อแต่สมมตินะสมมติออกข้างมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ตีกรอบไปเลยวันนี้ถ้าดึงเขียว วันนี้นะถ้าดึงเขียวภาพมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ภาพมันจะเป็นอย่างนี้ ดึงเขียวแบบนี้นะเนี่ยเอาแบบแท่งนี้เลยหรือแท่งนี้ก็ได้ เห็นไหมฮะถ้ามีการดึงเขียวแปลว่าอะไรแปลว่ามันยังไม่ยอมฮะ มันจะขึ้นไปเล่นอีกรอบนึงซึ่งแนวต้านในกรอบเนี่ยก็ประมาณ5บาท10สตางค์ถ้าเล่นสั้นๆก็จะมีแค่นี้นะครับแต่ถ้าไม่ดึงเขียวก็ยังไม่ต้องทำอะไรก็ปล่อยไปแค่นั้นโอเคนะครับ เราจะซื้อเมื่อมันมีสัญญาณครับเราจะไม่แบบว่า เฮ้ยเอาราคานี้เลยฮะน่าเข้าหน่อยอันนั้นมันเวอร์เกินไป <laughs> มันเวอร์เกินไปใครจะไปรู้โอเคนะครับเอเชียน แดง doji วันนี้เขียวเปิดโดดเป็น price action ไหมครับขออจพ ช่วยวิเคราะห์หน่อย เอเชียนไอ doji อย่างนี้ใช่ไหมฮะ doji ไม่มีผล นี่ตำแหน่งพวกนี้ไม่มีผลตรงนี้เป็นเขียวเปิดโดดครับ ตรงนี้นะ เป็น price action เขียวเปิดโดดซึ่งเกิดได้ตำแหน่งที่ค่อนข้างดีเพราะอยู่ในโซนของการสะสมเลยแต่ว่าผมเดาเอาอย่างนี้นะ เนื่องจากจำนวนแท่งของการพักตัวมันเยอะเกินไปครับ1 2 3 4 5 6 7มันเกิด ในแท่งที่7ถ้ามันเกิดสักแท่งที่3นี่จะไม่ว่าอะไรเลยนะอันนี้มันเกิดแท่งที่7นะครับก็มองว่าน่าจะใช้เวลา อยู่อย่างนี้แหละฮะเนี่ยฮะ กว่าที่จะเลือกทาง ก็เลือกที่2ทางทางขึ้นกับทางลงเพราะฉะนั้นเราก็ตีแนวรับแนวต้านอย่างนี้ได้เลยครับแนวต้านก็ 10.9 นะครับ แนวรับก็ประมาณ 10.3 ก็เป็น price action แหละแต่ว่ามันเฉื่อยเกินไปตำแหน่งมันไม่ค่อยดีนะครับขอถามแซมบอ2ครับ เนี่ยฮะ ลองเดาดูแล้วกันนะขอถามแซมบอ2ถาม อะไรวะ <laughs> อยู่ตรงไหน <laughs> อยู่ เหมือนอะไรเดีย สวัสดีครับผมขอถามอุบลราชธานีหน่อยครับ นึกออกไหม ถามอะไรวะ งงมากเลย ขอข้ามแล้วกันนะมันไม่เป็นคำถามแบบ มาหรือยังหรือผมติดอยู่ตรงนี้ผมควรจะทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยผม ไม่รู้คำถามเลยเนาะข้ามนะฮะ TACC กับ BOL ลงใหญ่เลยเอาไงดีต่อคะอยากเข้าจะเข้าดีไหมเนี่ยเห็นไหม เข้าได้ครับแต่มันต้องเกิดสัญญาณ นะมันต้องเกิดสัญญาณก่อนนะครับ จะล่วงกว่านี้เปล่านะ <laughs> หรือต้องรอเกี่ยวแรกต้องรอสัญญาณก่อนนะฮะ สอบถาม OSP วาง stop loss ล่าสุดไว้ตรงไหนดี เห็นเขากระโดดเบาๆทุกวัน ทุน 20.3 ซึ่ง OSP เนี่ยมันจะเป็นหนึ่งในหุ้นที่ผมเลือกว่ามันจะเป็นหุ้นที่ขึ้นได้ในระยะกลาง ถูกไหม เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองนะครับ OSP เนี่ย ที่เราเลือกคือแท่งวันนี้ถูกไหมฮะแล้วมันก็ขึ้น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 นะครับก็ย้อนกลับไปดูได้นะ ถ้าไม่เชื่อนะครับ วันที่ 29 เดือน 5 นะทีนี้พอมันขึ้นมาอย่างเงี้ย เราควรวาง stop loss ยังไง เนื่องจากมันไม่มีการพักตัวครับ stop loss ต้องอยู่ข้างล่าง ตรงนี้เลยครับ 21.3 ลึกพอสมควรครับ แม็กเป็นต้นเทนไหมคะ ยังไม่มีของ ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวครับ แม็กเนี่ยเขียวเนี่ย มันสั้นเกินไป ถ้าเขียวมันเต็มนี่นะ ถ้าเขียวมันเต็มเนี่ยนะ 11.6 ไปต่อแน่ๆเลย แต่ว่าอันนี้มันยังไม่มีนะครับ ก็ขออนุญาตมันยังไม่ใช่จุดซื้อนะฮะ อาจารย์พึกครับ KTC วันนี้ทำทรงใบพัดหรือเปล่าน่าเห็นไหมต้องมีคนถามแน่ๆเลย ภาพมันใช่ครับเนี่ย ภาพมันใช่ครับ แต่ตำแหน่งมันไม่ถูกครับ เนี่ยครับเป็นอย่างเงี้ยใช่ครับ แต่ว่าภาพรวมมันไม่ถูก คุณเป็นสมาชิกอยู่แล้ว 5 เดือน แนะนำว่าให้ย้อนไปดูคลิปสมาชิกที่ผมสอน price pattern ตัวใบพัดนะครับ เนี่ยทุน 46 ก็โอ้จะทุน ไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่เนาะแต่ก็ยังถือว่าโอเคฮะ TRP กลับตัวแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ ถ้าอยากจะถือยาวสัก 6 เดือน โอ้โห อ่ะเดี๋ยวขอดูหน้าตามก่อนแล้วกัน TRP โอ้ยอันตรายมากเลย หุ้นมันกลับตัวขึ้นย่อย เนี่ยหุ้นมันกลับตัวขึ้นย่อย อย่าเพิ่งห้าวไป 6 เดือน เอา 2 อาทิตย์ก่อน ให้แม่งดึงต่อได้อะนึกออกปะ คือตรงเนี้ย stop loss มันแค่ 11 เท่าไหร่ 11.8 เผลอ แผ่วแล้วเนี่ย 3 แท่งเนี่ยแผ่วแล้ว อ่ะไม่ต้อง 6 เดือนอะ2 วัน นับตามผมเลยนะ 2 วัน เพราะอะไร เพราะว่าจุดดึงอ่ะมันคือแท่งเขียวนี้ แท่งเขียวนี้นับ0ใช่นะอ่ะไอ้แท่งแดงเนี่ยนับ1แท่งเนี้ยนับ2แท่งนี้นับ3ผมให้เวลาอีก2 วัน นะครับ อีก2 วันคือวันอะไร วันนี้คือวันพฤหัส ใช่ไหมวันพฤหัสวันพฤหัสกับวันศุกร์ ถ้าวันพฤหัสกับวันศุกร์เนี่ย มันยังอยู่อย่างนี้นะสมมติพฤหัสอยู่ตรงนี้ ศุกร์อยู่ตรงเนี้ย ไม่ต้องคุยกันแล้ว ไม่ต้องไปถึง6 เดือนเอาแค่เนี้ยเอาแค่2 วันเนี่ยแต่ถ้าพฤหัสดึงเขียวอย่างนี้ โอเคนะพฤหัสดึงเขียวอย่างนี้ศุกร์ดึงเขียวอย่างนี้ เล่นได้แต่ก็ไม่ถึง6 เดือนอยู่ดีครับ ก็ต้องรันต่อไปผมคิดว่า3 อาทิตย์อย่างเก่งTRP ขอดูนะ มีปันผลป่ะ ปันผล 3% เอง ไม่คุ้ม <laughs> ไม่คุ้มเสี่ยงต้องปันผลสัก 7% ขึ้นไปถึงจะน่าถือนะ6เดือนถึง1ปีนะ จะรบกวนคอดิโต้ทุน 20.4 วันนี้ควรคัดไปก่อนหรือ รอดีครับ วันนี้มีเด้งที่ 20.2 ด้วยแต่ว่ามันไปปิดที่ 19.9 โอเคมาติดรอวาย ขอดูทุนใหม่สิ ทุน 20.4 ตรงไหนวะ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมตีที่ทุนให้ดูก่อนนะฮะ ตำแหน่งก็คือ 20.4 ตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าซื้อขาไหนถ้าซื้อตำแหน่งเนี้ย เป็นตำแหน่งที่ถูกต้องครับเพราะมันกลับตัวขึ้นย่อยแต่ว่าไม่ขาย ถูกปะ ไปถึงแนวต้านอย่างเงี้ยมันไม่ขายก็แล้วก็ร่วงลงมาแต่ถ้าเกิดตำแหน่งที่2ดันไปซื้อตำแหน่งเนี้ย ไปซื้อที่จุด B เงี้ยอันนี้ไม่น่าซื้อเลย ไม่มีสัญญาณใดๆเลยนะฮะแล้วก็มันก็จะร่วงลงต่อก็ แนะนำว่าไม่ควรถือนะครับแล้วก็ไม่ควรถัวด้วยเนาะสวัสดีครับอาจารย์พืชขอแนวโน้ม KGEN ทุน82ตังค์ผม plan วาง stop loss 78 ตังค์พอไหวไหมหรือตื้นเกินไปอ่ะมาดูครับคำถามน่าสนใจ KGEN stop loss 78 ใช้ได้เลยฮะ เพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งของการพักนะครับโดยมีแท่งนี้เป็นแท่งฐานนะครับแล้วก็นับ1 2 3 4 ใช้ได้ครับก็วาง stop loss ที่78 ตังค์ได้เลย BLL ยังไปต่อได้ยังไม่เสียทรงใช่ไหมครับจริงๆ <laughs> ผมอัปเดตให้ <laughs> ตั้งแต่วินาทีแรกๆของคลิปเลยเนาะ อ่ะมาดูให้ต่อ ต่อไปก็ไม่รู้ว่าเขาจะดูหรือเปล่านะครับอันนี้เสียทรงแล้วนะฮะอย่างนี้ไม่สวยละ จบนะครับแต่รอรอบใหม่อ่ะ BLL รอรอบใหม่ได้เรียบร้อยนะครับสำหรับ ในวันนี้แล้วก็ใครที่อยากจะได้คอนเทนต์พิเศษจากผมและอาจารย์ออฟนะครับเช่นคอนเทนต์ลักษณะการดูใบพัดเป็นยังไงนะครับหรือว่าหุ้นดีราคาถูกตัวไหนที่น่าสนใจ รายการสอนหุ้นอะไรพวกนี้นะครับสามารถสมัครสมาชิกตรงนี้ได้นะครับมีค่าสมัครนะเดือนละ300จะเรียกว่าเป็นเดือนก็ไม่ถูก30วันประมาณ30วัน300บาทนะครับตกวันละ10บาทแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณสามารถดูคอนเทนต์ที่ผมทำเป็นคอนเทนต์พิเศษเนี่ยประมาณ300คอนเทนต์นะครับมันก็จะตกแค่คอนเทนต์ละบาทแค่นั้นเองนะครับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าเพิ่งใจร้อนค่อยๆดูไปนะเพราะว่ามีคนเข้ามาใหม่แล้วก็บอกว่า ท้อแท้ดูไม่ทัน <laughs> ก็สมัครนะอยู่หลายๆเดือนหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่ามันคุ้มผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มและสมาชิกหลายๆคนก็มายืนยันให้ฟังแล้วนะครับว่ามันคุ้มมากๆจริงๆนะครับใครที่สนใจสามารถสมัครตรงนี้ได้หรือว่าหาปุ่มสมัครไม่เจอก็สอบถามเข้ามาได้ครับที่ Line @MoneyHero ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย